Q502 USB จะเป็นตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โดยฟีเจอร์หลักๆครับ จะเป็น Mic Preamp ของ XENYX นะครับ มีให้เรามาพร้อมปุ่ม Phantom Power สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมารีวิวเป็น Analog Mixer ตัวหนึ่งเป็นรุ่นเล็กของแบรนด์ Behringer นะครับ รุ่นนี้ก็จะชื่อว่า XENYX Q502 USB คือหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นตัว 302 USB ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น XENYX Q502 USB ก็คือจะเป็น Analog Input จำนวน 5 Input ครับ Built-in USB Audio Interface มาให้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถใช้สาย USB ที่เขามีมาให้เนี่ยเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเสียงอัดเสียงได้เลยนะครับ ก็คือกล่องเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหน้าตาแบบนี้สำหรับอุปกรณ์ในกล่องเนี่ย จะมีอย่างแรกครับเป็นสาย USB นะครับมีมาให้เราก็คือเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเขามีมาให้เราแล้วนะครับแล้วก็มีเป็นหม้อแปลงครับสำหรับเสียบเพื่อจ่ายไฟให้กับตัว Mixer นะครับแล้วเขาก็จะแถมหัวแปลงของปลั๊กมาด้วยครับเพราะว่าปลั๊กที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ใช่ปลั๊กที่ใช้ในบ้านเราได้นะครับก็คือเราเสียบตัวแปลงเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วเราก็นำปลั๊กเนี่ยไปเสียบกับปลั๊กไฟของเราได้เลยครับสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ1เล่มครับแล้วก็สำหรับตัวเครื่อง XENYX Q502 USB จะเป็นตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโดยฟีเจอร์หลักๆครับจะเป็น Mic Preamp ของ XENYX นะครับมีให้เรามาพร้อมปุ่ม Phantom Power จากที่ผมอ่านในสเปคนะครับปุ่ม Phantom Power เขาเนี่ยจะจ่ายไฟอยู่ที่ 15 โวลต์นะครับมีปุ่ม One knob Compressor ครับที่จะช่วยควบคุมระดับความแรงของสัญญาณนะครับใช้ง่ายๆเลยด้วยการปรับเพียงปุ่มเดียวนะครับที่เขามีมาให้ แล้วก็มี EQ 2 band นะครับเป็น High กับ Low ก็คือทุ้มกับแหลมปรับง่ายๆนะครับสามารถปรับย่านเสียงตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพิเศษเลยก็คือฟรีโปรแกรมแล้วก็ปลั๊กอินครับสามารถไปโหลดได้ทางเว็บไซต์ของ behringer.com นะครับก็คือเขาแถมเป็นโปรแกรมทำเพลงโปรแกรมบันทึกเสียงนะครับมาให้เราด้วยแล้วก็มีปลั๊กอินสำหรับใช้ทำเพลงด้วย ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ครับฟรีๆเลย ต่อไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าที่ฟังก์ชันตัวเครื่องเขาจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลองสาธิตอัดเสียงให้ได้ชมกันด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว XENYX Q502 USB นะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็เสียบสาย power เข้าไปแล้วนะครับ ไฟ power ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเป็น input ของไมค์นะครับ เป็น XLR แล้วก็ line in แบบ phone นะครับ ก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เวลานำมา input นะครับสำหรับ input 2 3 เขาจะเป็นแบบ line in นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ LR แล้วก็ input ที่ 4 กับ 5 ก็เหมือนกันนะครับ เป็น LR เหมือนกัน ส่วน main out ครับ ก็จะเป็นแบบ phone เหมือนกันนะครับ เป็น LR อันนี้ใช้สำหรับต่อลำโพงออกไปนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีช่องที่รองรับเป็น phone ก็คือหูฟังครับ ก็นำหูฟังมาเสียบตรงนี้ได้เลยเพื่อฟังเสียงนะครับ ปุ่มควบคุมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างถัดลงมาตรงนี้นะครับสำหรับ Channel 1นะครับจะอยู่ตรงนี้เป็นแถบนี้นะครับ เราจะสามารถปรับ gain ปรับ EQ High กับ Low ได้ แล้วก็ pan การ pan ก็คือการปรับ balance ซ้ายขวานะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น level ของ Channel ที่ 1 Line in 2 3 4 5 เราดูที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ 2 3 4 5 เวลาเรานำ Input มาเสียบที่ Line in 2 3 ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ปุ่มตรงนี้ในการปรับ balance กับ level นะครับ เป็นของ Channel 2 3 นะครับ ส่วนถ้าเกิดนำ Input มาเเข้าที่ช่อง 4 5 ตรงนี้เราก็มาปรับตรงนี้เขาจะเขียนบอกไว้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือปุ่มของ Channel 4 กับ 5 ครับ ต่อไปครับปุ่มนี้ครับเขาจะเขียนว่า Comp 1นะครับ เป็นการปรับคอมเพรสเซอร์เวลาที่เรานำไมค์เข้ามาใช้นะครับ เราก็สามารถปรับคอมเพรสเซอร์ด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยครับ ปรับได้ง่ายๆนะครับ ถัดลงมาครับเป็นปุ่ม Phantom Power นะครับใช้จ่ายไฟให้กับไมค์คอนเดนเซอร์เวลาผมกดนะครับไฟ Phantom ก็จะขึ้นบอกเราตรงนี้นะครับ ก็ไว้กดใช้สำหรับไมค์ที่ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ ถัดจากปุ่ม Phantom นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับ USB แล้วก็ To Track นะครับให้เรากดเลือกได้ว่าเราจะส่งสัญญาณ USB หรือ To Track เนี่ยไปที่ไหนนะครับ โดยปุ่มบนครับจะเป็นปุ่มสัญญาณ To Phone นะครับก็คือส่งสัญญาณไปที่หูฟัง แล้วก็ปุ่มล่างครับจะเป็นปุ่ม To Main Mix นะครับก็ส่งสัญญาณไปที่ลำโพงที่เราเชื่อมต่อออกจาก Main Out ตรงนี้นะครับเลเวลของหูฟังครับสามารถปรับปุ่มนี้ได้เลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มของ Main Mix ครับก็คือ Volume Main Mix Volume รวมทั้งหมดนะครับเป็น Master Volume นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น LED Indicator นะครับก็คือไฟบอกสถานะความแรงของสัญญาณนะครับก็จะขึ้นทางนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น Input กับ Output เป็นแบบ RCA นะครับเป็น Two Track ก็สามารถนำสัญญาณมา Input ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะส่งออกเป็น Out ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ โอเคครับ ได้ฟังเสียงกันไปแล้วครับ ก็ mix ตัวนี้ครับก็จะเหมาะเลยนะครับสำหรับนักดนตรีนะครับที่ใช้พกพาเป็น sub mix เวลาเล่นดนตรีสดได้นะครับหรือสำหรับคนที่ต้องการใช้บันทึกเสียงเพลงบันทึกเสียงต่างๆบันทึกเสียงพูดเสียงร้องแบบง่ายๆนะครับก็คือตัวนี้เขาเป็นขนาดเล็กพกพาง่ายๆเลย ใช้พกพาไปที่ไหนก็ได้ครับใครที่สนใจนะครับสามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ครับหรือเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ครับที่เว็บไซต์ audiocity.co.th ครับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ